กำลังทำครีม ทาผิวหน้า สูตรชะลอวัย น้องย่านนางตบกับน้องขมิ้นกลิ่นลืมเลย ใส่ตัว เอ่อน้ำกลิ่นนมข้าวช่วย กลิ่นก็ยังไม่ดีขึ้น แต่ทรงคุณค่า ก็มีวิตามิน บี สาม วิตามิน อี ว่านหางจระเข้ ใบย่านนาง มะเขือเทศ ดูสิจะเด้งได้ขนาดไหน เพราะว่าเป็นสูตรชะลอวัยนะคะ ใส่หลายอย่างอยู่ เป็นเนื้อเนื้อเนื้อครีมสวย เดี๋ยวลองเทสใช้ก่อน ทำเองใช้เองนักเลงพอครับ ไม่กลัวด้วย เพราะเรารู้ว่าเราใส่สารอะไรบ้าง